Start Recording นะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณใน React ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะลองมา React คลิปตัวเองดู คือมันเป็นงานเร่งด่วนนะครับ
ครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์ระเบิดปริศนา
ภาพโคตร epic เลยเว้ย 4K
แห่งหนึ่ง
อะไรนะระเบิดใช่ไหม เอาแล้วเสียงหายไปเลยอ่ะ อยู่ดีมีเสียงน้อยแล้วอยู่ดีเสียงน้อยหายว่าตับฟลิก อุ้ย ระเบิดมาจากไหน เอาอยู่ดีระเบิดเฉย และไอ้นั่นคืออะไร คือแบบว่ามึงแบบว่าโคตรนิ่งเลยนะเพื่อนสองคนเนี่ย ไม่คิดจะตกใจกับเหตุการณ์ระเบิดตรงหน้าหน่อยหรือไง เออวะ อุ้ย มึงโดนกี่รอบแล้วเนี่ย มึงยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ลีเชอร์
ผู้คนพบว่าในหลุมนั้น
ผมว่ามันน่าจะ ผู้เล่นเองนี่แหละที่จะไปพบอะ ขนาดไอ้หนุ่มนี่มันยังไม่สนใจอะไรเลยอะ
มีสัตว์ประหลาดบางอย่าง
สัตว์ประหลาดเลย
โผล่ออกมา
โผล่มาทำไมเสียงมันแปลกๆวะ
ไอ้ผมอายกล้องอายกล้อง
มึงพากได้แบบโคตรจะแย่เลยเว้ยเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาอย่าสั่งผมผมอายกล้อง
โอ้โหเสียงแหบเสียงหลงด้วยเว้ย โอ้นี่เหรอสัตว์ประหลาดที่พูดถึงปรสิตชัดๆ แล้วไม่พูดด้วย
เจ้าพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้
ปรสิตไอ้หำ
ทำการแพร่พันธุ์
มันแพร่พันธุ์ได้ด้วยเหรอวะ
ขยายไปทั่วดินแดน
ดินแดนอะไรอะ แล้วมันวิ่งทำไมวะน่ะนี่มันตัวละครผมไม่ใช่เหรอ
หนุ่มคนหนึ่งได้ทำก
หนุ่มแต่หน้าแม่งโคตรแก่เลย
ารหนีออกมาจากหมู่บ้านนั้น
ไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอ NPC มันจะตายอยู่แล้วไม่คิดจะไปช่วยหน่อยเหรอฮึพายเรือ
และหนีออกไปจากห
ช่วยหมาด้วยไอ้หำเดี๋ยวหมาก็กลายเป็นหมาปีศาจหรอก
มู่บ้านแห่งนั้น
เสียงหายอีกแล้วหน้าสั่น หน้าตัวละครสั่นแบบ เจ้าเข้า What the fuck พายเรือแล้วได้ของด้วยเหรอโอ้โห ก่อเหล็กเต็มตัวแล้วไม่เอาเมาส์ออกด้วย
เด็กหนุ่มคนนั้น
ไม่เอาเมาส์ออกด้วย โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลย
ได้เดินทางไปที่แดนสาบสู
แดนสาบสูญ
ญเพื่อหวังว่าที่นั่นจะไม่มี
หวังว่า หมึกเต็มเลย
สัตว์ประหลาด
ปรสิต สัตว์ประหลาดคือปรสิตจำไว้ด้วยไอ้ฮะ
ดินแดนสาบสู
ดินแดนสาบสูญอีกแล้ว
ญนั้นเป็นดินแดนที่มี
มี
แต่ทะเลทราย
ทะเลทรายทะเลทรายมีแต่ทะเลทราย
และป่าสะวัน
ฮะ
นา
เดี๋ยวได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
แต่ทะเลทรายและป่าสะวันนา
ป่าสวรรค์หน้า เขามีแต่ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไอ้นี่มาป่าสวรรค์หน้า
ซึ่งมีแต่ความแห้งแล้ง
แห้งแล้งแต่เป็นป่า
ไม่มีความอุดมสมบูรณ์
แต่มันเป็นป่าไง
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตนะ
ยากที่จะอยู่รอด
แล้วมึงไปทำไม <laughs> ไปทำไม ไปมันก็ตายอะดิ
เขาตั้งใจที่จะไปสร้างถิ่นฐานที่นั่น
แต่มันอยู่ยาก
เพื่อหลบภัย
แทนที่จะไปแบบ ที่อื่นไหมแบบไปช่วยหมู่บ้านเงี้ยแล้วทำกำแพงล้อมรอบ มึงไปแดนสาบสูญ หาของยาก ทะเลทราย สร้างฐานมอนเกิดเต็มบ้านแล้วมึง ไม่โหลดด้วยช้างยังไม่โหลดเลยดำปึ๊ด
เขา
โหลดแล้วโหลดแล้ว
ออกเดินทางมา
ออกเดินทางเพิ่งซูมาเมื่อกี้พายเรืออย่างนานไม่คิดจะหิวหน่อยเหรออ๋อตกปลาได้
นาน
มีเบ็ดหรือเปล่าเนี่ย
แสน
แล้วคือแบบว่าชุดเกราะมาจากไหนแล้วเมาส์ไม่ได้ขัดใจชัดๆเลยเนี่ยโคตรขัดใจเนี่ยมาวางกลางจอเลยทาบเมาส์แม่ง
นาน จนกระทั่ง
กระทั่ง
เขาได้เจอ
เจอ
แดนสา
แต่สาบสูญแล้วทำไมต้องทำเสียงเบา
บสูญที่ว่า
หูไหนบอกไม่มีไงเต็มเลยเนี่ย เยอะกว่าในหมู่บ้านอีกมั้ง
เขาพบว่า
พบ
บนเกาะของแดนสาบสูญก็มีพวกสัตว์ประหลาด
ควรจะเห็นตั้งแต่มึงพายเรือมาแล้วมาแบบมึงพบตนที่แบบขึ้นฝั่งมา
พวกนั้นรออยู่แล้ว
ทำไมมันแปลกๆอู้ก็ทะลุดินด้วย
ตก ใจมากเลย
ตกใจมาก <laughs> ตกใจแล้วคือตกใจแล้วใช่ไหม
แดนสาบสูญที่ว่า
ดูใหม่ดิ
เขาพบว่าบนเกาะของแดนสาบสูญก็มีพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นรออยู่แล้ว
โคตรพีคเลยเว้ย มึงตกใจแบบมันกระโดดถอยหลังเอ้ย โอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเฟี้ยว
ตกใจมากเลยรีบ
โคตรชอบตกใจมาก
พายเรือ
โอ้โหนาสั่นอะไรเนี่ยโอ้มุมสูงมุมกล้องใหม่ว่ะไม่เคยเจอ
เพื่อไปหา
แม่งโดนไล่ตี <laughs> มึงโดนปรสิตไล่ไกลเขมือบอยู่อ่ะ
ที่ตั้งมั่น
อุ้ยแม่โดดโคตรยาว โดดโคตรยาวไอ้โคตรสูง
เขาต้องวิ่งหนีพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้
โคตรดุเดือดเลย
อยู่นาน
อ้าวแมงวามาบนภูเขาแล้วเกาะหายไปไหนหมดอะ ถอดเกาะทิ้งเฉย
จนกระทั่งเขาได้
กระทั่ง
เจอกับหมู่
เจอ
บ้านแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้าน แดนสาบสูญอยู่ยาก แห้งแล้งสิ่งมีชีวิตอยู่ยากใช่ไหมมึงมีหมู่บ้านด้วยเหรอ แล้วเสียงหายจบ เป็นคลิปที่ what the fuck ที่สุดที่กูเคยเจอมาเลย My god อะไรเนี่ย